ก็ตอนนี้ก็มาเรื่องผู้กำกับโจ้นะตอนนี้แม่ก็เถียงกันใหญ่นะ นักวิเคราะห์นักวิจารณ์เต็มเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับศาลโซเชียลก็เต็มบ้านเต็มเมืองผู้พิพากษาศาลเตี้ยศาลโซเชียลเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับก็ทั้งอะไรทั้งสงสัยทั้งมีพิรุธทั้งสงสัย เต็มกันไปหมดนะครับทนงทนายทแนะ นักวิชาการ อาชญาวิทยาจิตวิทยาหมอเหมอแพทย์พยาบาลนักข่าว เต็มไปหมดวิจารณ์คดีผู้กำกับโจ้ นะครับเต็มไปหมดครับมันเป็นสีสันทางโซเชียลใครชอบแบบไหนก็ไปชอบดราม่า อะไรก็ก็ไปชอบใครพูดก็ไปตามสบาย คือโซเชียลเนี่ยแม่งใครอยากพูดก็พูดอะไรมึงก็เอามือถือขึ้นมาตั้ง เนี่ยกับแบบพี่เดก็มือถือมาตั้งสามเครื่อง อ่ะอันนี้แพลตฟอร์มหนึ่งนี่แพลตฟอร์มนี่แพลตฟอร์มหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ความรู้ไปใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ช่างแม่งไป นะครับทุกวันนี้นะครับตอนนี้คนก็มาสงสัยเรื่องคดีของ ผู้กำกับโจ้ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรตายวะ นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือผมอยากจะบอกนะผู้กำกับโจ้เป็นอะไรตายท่านทราบไหมบางคนยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมบอกให้ใครทำให้ตายเนี่ย นะเดี๋ยวผมบอกให้ติดตามมันก่อนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ เรียกแขกกันก่อน นะ นะผู้กำกับโจ้เนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรท่านทราบไหม นะครับไม่ต้องไปเถียงกันนะครับเขาเสียชีวิตเพราะหนึ่งไม่หายใจครับชัดเจนไหมล่ะ อันนี้เป็นเป็นมันมันเป็นสัจธรรมเลย เขาไม่หายใจนี่คือข้อแรกก็คือ ขาดอากาศเนี่ยแนวโน้มคือเขาไม่หายใจนี่เพราะนั้นก็จบแล้ว อ่านะครับบางคนก็ถามว่าเขาเป็นอ่าทำไมเขาต้องเสียชีวิตไม่ต้องไปมีอะไรครับเพราะเขาไม่หายใจก็คืออ่ารายงานข่าวล่าสุดก็คือขาดอากาศก็คือไม่หายใจ นะนะจบแล้วนะไม่ต้องไปค้นหาแล้ว เรียบร้อย นะคนเราชีวิตอยู่กับความจริงไม่ต้องไปทำเป็นแม่ อวดรู้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรไม่ต้อง คือหนึ่งเป็นที่แน่ชัดก็คือเขาไม่หายใจนะครับสาเหตุการตายคือไม่หายใจ นะครับถ้าเขาหายใจก็คือเขายังไม่ไม่ไม่เสียชีวิตก็แค่นี้จบแล้วนี่คือสิ่งที่มันมันเป็นข้อเท็จจริงที่ยุติ สอง เอ่อเขาได้ทำร้ายตัวเองจนถึงแก่ความตายจนจนถึงแก่ จึงเสียชีวิตหรือไม่ นะครับ คราวนี้ประสบการณ์ของผมเนี่ยผมเคยทำคดีเกี่ยวกับเรื่อง นะการทำร้ายตัวเองจนถึงแก่จนเสียชีวิตเนี่ยหลายคดี เมื่อประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วเนี่ยมีลูกความผมคนหนึ่งทะเลาะกับเมีย นะครับทะเลาะกับเมียพอหลังจากนั้นแล้วอาสาสมัครทนายคลายทุกข์ก็เข้าไปช่วย นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็พาไปส่งไว้ที่โรงพักสน.พหลโยธินเมื่อประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้ว ก็ไปฝากโรงพักบอกขังหน่อยไอ้นี่มันเอ่อเอ่อเอ่ออาละวาด ทำร้ายร่างกายเมียอะไรต่างก็เข้าไปในห้องขังก็อารมณ์คลุ้มคลั่ง หลังจากนั้นก็ไปทะเลาะกับนักโทษหรือยังไอ้ไอ้พวกที่ติดคุกอยู่ในในห้องขัง นะครับแล้วไม่รู้อีท่าไหนไม่รู้ ตำรวจก็เข้าไปกระทืบ จนได้รับบาดเจ็บนะครับนะข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะเมื่อสิบแปดปีที่แล้วก็เข้าไปกระทืบ นะโดยตำรวจก็อ้างว่าเข้าไประงับเหตุ นะครับหลังจากนั้นต่อมากลางคืนตอนเช้า นะทางญาติเขาได้รับแจ้งว่าอ่าคนนี้ได้อ่า ทำร้ายตัวเองโดยการผูกคอ จนถึงแก่ความตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็มารายงานให้ผมทราบอาสาสมัครผมเนี่ย ก็ไปเยี่ยมไปอะไรต่างๆก็ปรากฏว่ามีการเคลื่อนย้ายศพ นะครับเคลื่อนย้ายศพไปหมดเลยไปโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้อะไรต่างๆหลังจากนั้นก็เป็นข่าวแล้วเขาก็ไปร้องเรียนไปอะไรต่างๆทั้งก็ทั้ง ตำรวจทั้งอะไรร้องเรียนเยอะแยะครับ แต่สุดท้ายท่านทราบไหมครับทำอะไรไม่ได้เลย นะครับเพราะว่าทางตำรวจโรงพักสน.พหลโยธินบอกว่า วงจรปิดเสียครับ วงจรปิดเสียเพราะนั้นก็เท่ากับว่าไม่มีวงจรปิด พอไม่มีวงจรปิดมันก็เลยไม่รู้ว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นครับจบครับพี่น้อง นะครับ จบครับเรียบร้อยครับ ไม่ต้องเดาเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมก็เข้าไปช่วยเหลือเขานะนะครับนะนะครับช่วยเหลือช่วยอะไรต่างๆเขาโอ้โห เป็นเวลาหลายปีแล้วครับ นะผ่านมาเป็นสิบปีก็ทำอะไรไม่ได้เพราะหนึ่งวงจรปิดมันเสีย นะครับพี่น้องฟังแล้วไหมไง อยากจะบอกว่าจุกรูระบบราชการไทยพอถึงเวลาแม่งจะต้องการใช้พยานหลักฐานที่มันมีคุณค่าเชิงพิสูจน์ นะครับพยานหลักฐานที่มันมีน้ำหนักนะพอถึงเวลาก็วงจรปิดเสียถามว่าใครต้องรับผิดชอบไหมผู้กำกับไม่ต้อง รองผู้กำกับต้องรับผิดชอบไหมร้อยเวรต้องรับผิดชอบแม่งไม่มีใครต้องรับผิดชอบเลย อันนี้คือความจริงที่พี่เดเอามานะครับและผมก็แชร์มาไว้ที่หน้าเพจแล้ว นะครับเป็นเรื่องจริงไว้เรื่องที่ผมพูดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วผมก็ไปช่วยมันไม่มีวงจรปิดพอแม่งไม่มีวงจรปิดมันก็ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นก็จบแล้วก็เรียบร้อยชีวิตชีวาจุกรูกันไป แยกย้ายอ่านะครับก็เหลือแต่พวกมโนกันไปอ่าคิดว่าเป็นแบบนั้นคิดว่าเป็นแบบนี้ สมัยนั้นพวกมโนไม่ได้เยอะ เหมือนปัจจุบันทุกวันที่แม่งเยอะ เออแบบนั้นก็เป็นแบบนี้ไอ้นี่ก็สงสัยไอ้นี่ก็สงสัยคือยุคปัจจุบันยุคโซเชียล พวกมโนแม่งเยอะสมัยก่อนก็มีพวกมโนมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นะตอนที่ผมทำคดีที่สน.พหลโยธินเนี่ยนะครับไอ้ลูกความผมรายเนี่ยที่มันผูกคอตายเนี่ยเออมันนั่งผูกคอตายนะมันไม่น่าจะนั่งได้นะ นะก็มีพวกมโนไปก็มโนไปว่าเออมันนั่งผูกคอตายมันไม่น่าจะตายได้ผมก็คุยกับหมอคุยกับอะไรต่างๆเขาบอกมันได้ จะนั่งจะยืนจะอะไรต่างๆมันสามารถที่จะทำร้ายตัวเองให้ให้ให้เสียชีวิตได้หมด นะครับพวกมโนไม่ค่อยเยอะแต่ตอนนี้เยอะแยะไปหมดแล้วนะเอ่ออะไรอ่ะ เอ่อก็อะไรนะผ้าขนหนูเล็กมั่งอะไรต่างๆนะฮะผมว่านะถ้ามันจะใช้ในการที่จะทำร้ายตัวเองมันทำได้หมด ผมเคยบอกเอ่อคุยคุยกับหมอแล้วไอ้การทำร้ายตัวเองมันทำได้หมดผ้าเล็กผ้าใหญ่ท่ายืนท่านั่งเขย่งไม่เขย่งพื้นติดเท้าไม่ติดเท้าสมัยก่อนก็นั่งถกเถียงกัน หมอก็เล่าให้ผมฟัง นะหมอด้านนิติเวชเขาบอกว่าเออพี่เดครับ นะการที่ทำร้ายตัวเองด้วยวิธีการผูกคอหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้หมด สารพัด นะมันได้หมดเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องประเด็นที่ว่าไอ้เรื่องมโนว่าผ้าเล็กผ้าใหญ่ส่วนตัวผมนั้นในฐานะทำคดีพวกนี้มานะ มาไม่ใช่สาระสำคัญ นะครับนะสาระสำคัญคือหนึ่ง นะครับมีหลักฐานพิสูจน์ได้ไหมว่าใครทำให้เขาตายทุกวันนี้เราก็เถียงกันไปมโนกันไปแต่มันไม่มีหลักฐานมันแค่ว่าเราคิดว่าเป็นแบบนั้นเราคิดว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ไอ้พวกนี้มันเป็นข้อสันนิษฐาน แต่มันไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์อะไร วงจรปิดก็ไม่มีอะไรก็มีหลังจากนั้นเนี่ยคดีที่ผมทำที่พหลโยธินเนี่ยเขาก็ส่งไปพิสูจน์ นะแม่งก็เต็มไปด้วยข้อสงสัยอะไรแบบนี้เหมือนคล้ายๆคดีผู้กำกับโจ้แตงโม น้องชมพู่อะไรพวกนี้มันมันมันสงสัยก็ไปหมดอ่ะ สงสัยหมดครับสารพัดไอ้นี่ก็สงสัยทำไมเคลื่อนย้ายศพทำไมนั่งนั่งทำร้ายตัวเอง ทำไมไม่มีใครเห็นอ่าแล้วก็อะไรเนี่ย อ่าทำไมวงจรปิดเสียอ่า อ่าทำไมไม่แจ้งญาติทันที มันสงสัยเยอะนะครับพอหลังจากนั้นความสงสัยเขาก็ร้องเรียนไปที่นั่นที่นี่อะไรต่างๆ นะครับสุดท้ายก็ไปฟ้องศาล ศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบกลางผมก็ไปว่าความนะไปว่าความสักพักหนึ่ง นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนไปคนอื่นไปว่าความสุดท้ายศาลก็ยกฟ้อง นะครับเหตุผลที่ศาลยกฟ้องง่ายๆครับ ไม่มี พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่า จำเลยคือตำรวจพวกนี้ ได้ร่วมกันทำร้าย ผู้ตายจนถึงแก่ความตายก็คือสรุปง่ายๆไม่มีพยานหลักฐาน นะครับศาลท่านก็พิพากษายกฟ้องก็แค่นั้นนะจบอ่ะมันไม่มีหลักฐานที่ยืนยันเนี่ยวงจรปิดก็ไม่มี นะผู้ต้องขังอะไรไอ้คนที่อยู่ในห้องขังมันก็ไม่กล้าที่จะเบิกความเข้าข้างเรามันก็เข้าข้างตำรวจหมดสรุปแล้วไม่มีพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่า ตำรวจเนี่ยสน.พหลโยธินสน.พหลโยธินกระทำความผิดก็ยกฟ้อง นะครับแล้วไม่ได้เงินอะไรสักบาท แล้วก็เสร็จแล้วก็ผมก็ไปฟ้องที่ศาลแพ่งฟ้องเรียกค่าเสียหายฟ้องกรมราชทัณฑ์อะไรพวกนี้ ก็แพ้หมดพอคดีอาญาแพ้คดีแพ่งก็แพ้เพราะมันไปทางเดียวกันเราไปฟ้องกรมราชทัณฑ์เพราะว่าเราไปฟ้องว่าไม่ไม่ได้ฟ้องกรมราชทัณฑ์พูดผิดฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แหมพูดผิดไปนะฮะลิ้นพันไปนี่ยังไม่เมานะเนี่ย ก็ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปก็แพ้อีก นะครับแพ้ อันนี้เล่าให้ฟัง นะก็ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอันนี้ไม่ใช่กรมราชทัณฑ์นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติขออภัยด้วย ก็ฟ้องไปก็แพ้เพราะอะไรอาญาแพ้แพ่งก็แพ้เพราะมันเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญาพออาญาแพ้ก็ต้องฟังข้อเท็จจริงตามนั้นตามคำพิพากษามาก็ไม่ต้องสืบก็แพ้หมดก็แพ้หมดสรุปแล้วเนี่ย คนญาติคนตายไม่ได้เลยเลย เราก็ไปช่วยเขาอันนี้คือเรื่องละเรื่องเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังว่า นะมานะในคดีศาลอาญาศาลก็บอกว่าเนี่ยทางญาติคนตายก็เชื่อว่าคิดว่าคิดเอาเองเข้าใจว่า อะไรต่างๆเหล่านี้แต่มันไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีประเภทนี้ นะครับโอกาสในการจะเอาผิด เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือกรมราชทัณฑ์หรือใครแล้วแต่เนี่ยมันยาก นะครับยากผมช่วยเหลือเข้ามาตั้งหลายปี นะครับมาสุดท้ายเขาก็ไม่ได้เลยเลย นะครับแล้วก็มีความสงสัยอะไรแบบนี้เยอะแยะเลยสงสัยเยอะแยะความสงสัยข้อสันนิษฐานอะไรเนี่ยมันใช้กับศาลโซเชียลแต่ถ้าศาลโซเชียลก็พิพากษาให้ผู้ตายชนะคดี นะครับแต่ว่าถ้าศาลศาลยุติธรรมเนี่ยมันการจะไปเอาใครเข้าคุกอะไรเนี่ยมันยาก นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเมื่อคดีเมื่อสิบแปดปีที่แล้วนะครับลองเข้าไปดูนะครับ นะใน Google ก็มีในเพจต่างๆเนี่ยผมเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่ผมทำเข้ามาสำนวนเนี่ยโอ้โหหนาขนาดนี้สุดแล้วก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ นะเพราะอะไรมันขาดพยานหลักฐาน นะครับไม่มีมันไม่มีวงจรปิด นะครับแล้วก็มันก็ไม่มีอะไร เขาเรียกอะไรวะมันไม่มีพยานนะประจักษ์พยานไม่มีใครให้ความร่วมมือ นะมันเหตุการณ์ตายอยู่ในห้องขังของโรงพักอ่ะก็จบเพราะนั้นก็ทำใจไปก็ไม่ได้เลยเลยก็แค่นั้นก็จบไปนี่เล่าให้ฟังนอกจากนั้นยังมีคดีความเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อคดีที่มีการ ผูกคอตายอะไรต่างเนี่ย เยอะแยะมากมายมันไม่ใช่คดีนี้คดีแรกเยอะแยะมากมายที่อยู่ในความดูแลเจ้าที่ผมไปดู คดีเก่าๆเนี่ย ก็เวลาจะฟ้องกรมราชทัณฑ์ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติฟ้องอะไรแพ้หมด เหตุเกิดเนี่ยมีการทำร้ายตัวเองตามโรงพักต่างๆเยอะแยะ นะจับมาเครียดบ้างโดนคดียาเสพติดสักพักก็นะผูกคอ นะมันมันหามันไม่สามารถจะไปเอาผิดอะไรใครได้เลย นะครับลำบากนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ทำใจว่าคดีประเภทนี้ยากในการที่จะเอาผิดอะไร แต่เราสามารถที่จะสันนิษฐานหรือมโนไปได้เราจะมโนไปแบบนั้นแบบนี้อะไรได้เนี่ยได้เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่จะดำเนินคดีเจ้าที่เนี่ยยาก นะครับอันนี้พูดตรงๆเลยตรงไปตรงมาเลยมันหาพยานหลักฐานพิสูจน์ยากล่าสุดผมมีคดีผมไม่ทำ จังหวัดประจวบหรือไงผมไม่แน่ใจนะก็เป็น ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเหมือนกัน นะตำรวจจับไปแล้วเสร็จแล้วก็ไป อ้างว่าผู้ต้องหากระโดดลงมาจากรถ บาดเจ็บสาหัสบนเขาอันนี้ก็เหมือนกันก็ดำเนินคดีไปก็ พิสูจน์อะไรไม่ได้ไม่มีพยานหลักฐาน นะครับก็แพ้อีก นะครับมันทำอะไรไม่ได้มันมันอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันเสียชีวิตในระหว่างการดูแลเจ้าพนักงานเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้หรอกมันหาพยานหลักฐานยาก คราวนี้เรากลับมาเรื่องคดีของผู้กำกับโจ้ โจ้ถุงดำซึ่งผมเป็นคนเปิดประเด็นคนแรก ใครอยู่ในวงการสื่อสารมวลชนว่าพี่เดเปิดคนแรกตามมาด้วยทนายตั้มพี่แล้วก็ทนายตั้มปล่อยคลิปนะครับ นะครับแล้วต่อมาก็ศาลจำคุกตลอดชีวิตนะครับคดีอยู่ระหว่างอุทธรณ์ผู้กำกับโจ้ผมอยากจะมา เอ่อเล่า เล่าให้ฟังเรื่องคดีผู้กำกับโจ้ เราติดตามข่าวเนี่ยเราจะพบว่าเอ่อนะเอ่อคุณแม่ของผู้กำกับโจ้ท่านมีความสงสัยว่าลูกลูกท่านเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจากเจ้าหน้าที่ นะครับท่านก็เล่าบรรยายบรรเยยไป นะครับนายสอเสือนายอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยนะมีเรื่องทำร้ายร่างกายกลั่นแกล้งอะไรต่าง ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะไอการที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่ากลั่นแกล้งผู้กำกับโจ้เนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นประเด็นหนึ่งมีทำร้ายร่างกายก็ว่าไปหนึ่งห้าเจ็ดก็ว่าไปแต่ไอความผิดแต่ไอเรื่องที่ผู้กำกับโจ้ ต้องมาเสียชีวิตเนี่ยมันคนละประเด็นกันมันแยกกันนะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราต้องเราต้องแยกกัน นะผู้คุมปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบกลั่นแกล้งทำร้ายผู้กำกับโจ้อันนี้ก็หนึ่งการกระทำหนึ่งเจตนา นะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้มีความสัมพันธ์กับการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้คนละคนละเรื่อง นี่คือการให้ความรู้ทางกฎหมายสมมุติว่าเขาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบย้ายแดนจากแดนเจ็ดมาแดนห้า อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของหนึ่งห้าเจ็ดก็ว่ากันไป นะครับทำร้ายร่างกายก็ว่ากันไปคนละเจตนาคนละการกระทำภาษากฎหมายเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ วันเวลาเกิดเหตุ จุดประสงค์หรือว่าเขาเรียกอะไร เจตนาในแต่ละครั้งไม่เหมือนกันเจตนาจะกลั่นแกล้งเจตนาจะทำร้าย